สมุนไพรแก้จัด ให้ลูกสาวมาตัดสมุนไพรว่าน บรรเทาอาการนิ่วในไต ในถุงน้ำดี ในกระเพาะปัสสาวะ แม่นไผมีญาติพี่น้องเป็นนิ่วในไต ทักทายมาเด้อพี่น้องเด้อ กำลังตัดไปตากแห้งพี่น้องนี่ อันนี้คือส่วนหัวของพี่น้อง ส่วนหัวของว่าน แต่ผมยังบ่ได้ก้นนะพี่น้องเด้อ เพราะหยัง ผมตากแห้งไว้หลายเลยพี่น้องเอ้ย ปีนี้ผมรู้สึกว่าผมปลูกไว้หลายอยู่พี่น้อง ผมจะเอาไปตากแห้งไว้ เผื่อมีพี่มีน้องอยากได้ เป็นสมุนไพรทางเลือกเด้อพี่น้องเด้อ ไป ว่าแล้วก็ไปแบกน้องวุ้นเส้น ครับ ปีนี้สิได้อยู่ประมาณสัก 15 คน หรือ 20 คนอยู่เด้อพี่น้องเด้อ แม่นไผเป็นนิ่วในไต ในถุงน้ำดี ในกระเพาะปัสสาวะ ให้ท่านทักทายมาเด้อพี่น้องเด้อ อย่าปล่อยให้มันเป็นนาน อย่าปล่อยให้เม็ดนิ่วมันโต ถ้าเม็ดนิ่วโต มันจะล้นไต จะทำให้ไตวาย และเราก็ตุยได้พี่น้องเอ๋ย เป็นนิ่วในไตนี่อันตรายกว่าที่คุณคิดเด้อพี่น้องเด้อ ให้ท่านรีบทักทายมาลองเบิ่งพี่น้องเอ๋ย หรือว่าท่านอยู่ใกล้ก็ให้ท่านขี่รถมอเตอร์ไซค์มาเอาเลยก็ได้พี่น้อง วงเล็บที่สกลนครนะพี่น้องนะ ไปตากอยู่พุ้นนะลูกเอ๋ย อยู่ในนะ พี่น้อง ให้ลูกสาวตากอยู่เทคนิคพี่น้องเนี่ย ตากคือมันแห้ง ยายเด้อลูกเด้อ ยาย ยาย ให้มันแห้ง นี่เขาเรียกสมุนไพร บรรเทานิ่วในไตพี่น้องเอ้ย ทุกสิ่งทุกอย่างก่อนกินก่อนใช้ให้ศึกษาดีๆเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ